สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้พิมพ์สิพาพี่น้องมาเฮ็ด วุ้นโกโก้กินนะจ๊ะ อ่าอันดับแรกเลยพิมพ์กะ มีน้ำเปล่านะจ๊ะเตรียมน้ำเปล่าไว้สี่ร้อยมิลลิลิตร แล้วพิมพ์ก็สิเอา ผงวุ้นเนาะจ้ะวุ้นตานี่เนาะจ้ะใส่ลงไปในน้ำ สองช้อนชาเนาะจ้ะ คนให้เข้ากัน ทิ้งไว้สิบนาทีเนาะจ้ะ อันนี้เป็นส่วนที่หนึ่งเนาะจ้ะ แล้วก็น้ำตาลทรายพิมพ์สิใส่อยู่ห้าช้อนโต๊ะจ้ะ อันนี้คือผงโกโก้จ้ะ พิมพ์ใส่ผงโกโก้อยู่สามช้อนโต๊ะ แล้วพิมพ์ก็สิใส่เป็นผงช็อกโกแลตครึ่งช้อนโต๊ะเนาะจ้ะ มันบ่พอจ้ะของพิมพ์มันหมดพิมพ์ก็เลยเอามาผสมกันนะจ๊ะ ไผมีแบบใดก็ใส่ได้ตามใจชอบนะจ๊ะ อันนี้เป็นส่วนที่หนึ่งนะจ๊ะ อันนี้คือส่วนที่สองนะจ๊ะ พิมพ์ก็ใส่น้ำเปล่ามาในเหยือกนี่นะจ๊ะสามร้อยมิลลิลิตร แล้วก็ใส่ผงวุ้นไป สองช้อนชาคือกันนะจ๊ะ แล้วก็น้ำตาลทรายก็ห้าช้อนโต๊ะคือกันจ้ะ อันนี้เป็นหัวกะทิเนาะจ๊ะ หัวกะทิสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรเนาะจ๊ะ มื้อนี้เราสิเฮ็ดผงวุ้นโกโก้แบบไทยๆเนาะจ้ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันเนาะจ้ะ สำหรับผงวุ้นโกโก้ส่วนที่หนึ่งพิมพ์กะ แช่น้ำเปล่าไว้สิบนาทีแล้ว พิมพ์กะสิเทน้ำตาลทรายที่เรามีอยู่เนาะจ้ะ ลงเลยจ้ะ เราสิคน ส่วนผสมให้เข้ากันดีก่อนจ้ะพี่น้อง ผงโกโก้ลงไปในน้ำนะจ๊ะ หลังจากนั้นเราก็สิคนให้เข้ากันดีเราจั่งสินำไปต้มจ้ะ หลังจากเราคนเข้ากันดีแล้วเพื่อความมั่นใจว่ามันละเอียดดีนะจ๊ะ เราก็สิเทผงโกโก้ลงในกระชอน เสร็จแล้วเราสินำไปต้มนะจ๊ะ เขาก็สิมีเศษแบบนี้อยู่จ้ะ ตอนนี้เราก็สิเปิดไฟแรงได้เนาะจ้ะ พอเขาร้อนขึ้นแล้วเราจั่ง พอเขาเดือดขึ้นเนาะจ้ะ เราก็สิลดไฟลง แต่ว่าตอนนี้เราก็คนไปเรื่อยๆก่อนจ้ะ คนไปตลอดเลยจ้ะ อย่าหยุดมือจ้ะ หลังจากหม้อเดือดขึ้นแล้วเราก็ปรับไฟเนาะจ้ะ คนไปเรื่อยๆ สังเกตเบิ่งว่าวุ้นเราสุกดีหรือยังเนาะจ้ะ ถ้ามันเป็นทรายเป็นเม็ดอยู่ซับที่ซับพีเนาะจ้ะ แสดงว่ายังใช้บ่ได้เนาะจ้ะ เราก็สิต้มต่อไปเรื่อยๆก่อนจ้ะพี่น้อง หลังจากเราต้มต่อไป สามสี่ นาทีผงวุ้นเราก็สุกดีแล้ว เราก็สิปิดเตาเอาไปใส่พิมพ์ขนมได้เลยจ้ะ หลังจากยกหม้อลงแล้ว ยกหม้อลงจากเตาแล้วเราก็สิคนให้เขาคายความร้อนออกจักหน่อยจ้ะ จั่งสิไปตักใส่พิมพ์ ตักใส่ในพิมพ์ขนมได้เลยจ้า เราก็สิตักใส่ประมาณบ่ถึงค่อนดีเนาะจ้ะ เราก็สิได้ประมาณนี้เนาะจ้ะ เดี๋ยวสินำหม้อไปล้าง หลังจากนั้นเราก็สิเอาน้ำตาลทรายใส่ในผงวุ้นส่วนที่สองเนาะจ้ะ คนให้ละลายเข้ากัน เราสิรอให้ขนมวุ้นผงโกโก้ส่วนที่หนึ่งเนาะจ้ะ ประมาณสี่นาทีหรือห้านาทีก่อนเนาะจ้ะ เราจั่งสินำส่วนที่สองไปต้มต่อไปเนาะจ้ะ คนให้เข้ากันดีจ้ะ หลังจากเรารอขนมส่วนที่หนึ่งเนาะจ้ะ อุ่นลงดีแล้วเนาะจ้ะ ก็แต่ก็ยังเป็นน้ำอยู่เนาะจ้ะ เดี๋ยวเราสิเอาส่วนนี้ไปต้มตอนนี้เลยจ้ะ อันนี้คือส่วนที่สองเนาะจ้ะ ใส่แต่น้ำตาลทรายกับผงวุ้นกับน้ำเปล่าลงไปจ้ะ นำไปต้มได้เลยเนาะจ้ะ ใส่ไฟแรงต้มไปเลยเนาะจ้ะพี่น้อง คนไปอย่าหยุดมือจ้ะ ต้มให้เขาสุก หลังจากหม้อเดือดแล้วก็ปรับไฟลงเนาะจ้ะ เราสิต้มไปให้ผงวุ้นสุกดีจ้ะ หลังจากเราต้มผงวุ้นคนแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ ประมาณห้าหกนาที เราก็สิเห็นผงวุ้นว่ามันสุกดีแล้ว พิมพ์ก็สิเอาหัวกะทิที่เราเตรียมไว้เนาะจ้ะ ใส่ลงเลยจ้ะ คนต่อไปประมาณหนึ่งนาทีเราก็ปิดเตาได้แล้วนะจ๊ะพี่น้อง เดี๋ยวเราสิเอาไปเทใส่หน้าขนมส่วนที่หนึ่งจ้ะ นี่เนาะจ้ะพี่น้องเราก็สิเช็คเบิ่งว่าหน้าขนมเราเป็นจั่งใด นี่เราเทได้แล้วนะจ๊ะ เขาก็ยังสิทั้งใต้ยังอ่อนอยู่เนาะจ้ะ แต่ทั้งหน้าสิเริ่มเซตโตแล้วเราสิตักขนมส่วนที่สองใส่ลงไปเลยจ้ะพี่น้องก่อนเราสิตักเทลงไปเราก็คน คนหม้อนะจ๊ะ คนหม้อกะทิ เทลงไปเลย เสร็จแล้วจ้ะพี่น้องเราก็สิทิ้งไว้แบบนี้ให้เขาเย็นโต เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันอีกทีเนาะจ้ะ สำหรับใบเตยถ้าไผมีก็ใส่ตอนที่ต้มผงวุ้น อ่า ส่วนที่สองเนาะจ้ะ เพื่อความหอม ความที่ว่าสิเป็นขนมไทยเนาะจ้ะ แต่อันนี้ก็แซ่บแล้วเนาะจ้ะ ซิมเบิ่งวังหัน ซิมน้ำเขานะจ๊ะ หลังจากเรารอให้ขนมเราแข็งโตดีแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาแกะเลยจ้ะพี่น้องขนมเนาะจ้ะ แกะบ่ยากจ้ะพี่น้อง มันสิกระบ้องกระบ้องลงเลยนะจ๊ะสีก็เข้มตามเนื้อ เนื้อ อ่า ผง ผงโกโก้นะจ๊ะ หรือว่าช็อกโกแลตนะจ๊ะ หลังจากนั้นเราสิมาซิมกันนะจ๊ะโอ๊ย อืม หอมจ้ะ หวานกำลังดีเลยจ้ะ มีความเป็นไทยๆเนาะจ้ะ เพราะว่าเราใส่บักพร้าวเนาะจ้ะ งวดที่แล้วพิมพ์สิใส่เป็นนมเนาะจ้ะ งวดนี้ใส่เป็นบักพร้าว ก็เลยสิเป็นไทยผสมฝรั่งนะจ๊ะ เพราะว่าโกโก้นะจ๊ะ สำหรับผงโกโก้นะจ๊ะ คนไทยฝรั่งคนลาวเราก็กินได้คือกันนะจ๊ะ แต่ว่าเปรียบเทียบว่า อ่า รสชาติเขาสิเป็นผงโกโก้แล้วก็ผสมกะทินะจ๊ะ มันก็สิออกเป็นไทยผสมฝรั่งนะจ๊ะ ในความรู้สึกของพิมพ์ เดี๋ยวพิมพ์สิมาแกะขนมเบิ่งนะจ๊ะว่ามันติดชั้นกันดีบ่จ้ะพี่น้อง กอดกันแน่นติ๊กเลยนะจ๊ะ ขอให้อ่า กอดกันดีคัก ขอให้อ่าเข้าใจเวลาเราเท เทผงวุ้นลงนะจ๊ะ ถ้าเราบ่เข้าใจ ถ้าเรารอให้ชั้นที่หนึ่งนะจ๊ะ เย็นเกินไปนะจ๊ะ มันก็สิเวลาเราอ่าไปผสมขนม เวลาเราต้มขนมสุกชั้นที่สองนะจ๊ะ เรามาต้มใส่ชั้นที่หนึ่ง มันก็สิบ่ติดกันนะจ๊ะ เราต้องให้ต้องสังเกตเบิ่งดีๆนะจ๊ะ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมไปเฮ็ดกินเด้อจ้ะพี่น้อง แซ่บนะจ๊ะ แต่ว่าอันนี้พิมพ์ใส่เป็นบักพร้าวกะทิกระป๋องเนาะจ้ะ ถ้าเป็นกะทิแบบบ้านเฮาเนาะจ้ะ กะทิกล่องหรือกะทิ ถ้าเป็นกะทิสดมันก็สิแซ่บกว่านี้เนาะจ้ะพี่น้อง ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พร้อม เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของพิมพ์เนาะจ้า พ้อกันมื้อหน้า สวัสดีจ้า